พี่ธีมีไหม
เอ้ยไอ้นี่
ทำไมเอจี้เพราะว่าหนูได้ยินน้องพีพูดเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่
โอเคเอจี้ทุกคน พี่ธีน้องพีเข้ามาในบ้านล้างมือหรือยัง เออใช่ ล้างมือหรือยังลูก <laughs> อ่ะเช็ดมือให้เขาหน่อยมะ เช้าฟาดผัดฟักมาส่งมา10 ดวงคุณใหม่สุกัญญารัตน์ส่งมา100 ดวงนะครับคุณใหม่สุกัญญารัตน์
ไปประชาชน
ช่วงนี้โควิดระบาดไม่อยากให้เด็กไปบูธน่ากลัวนะครับพ่อ
จริงเหรอพ่อบัตรประชาชนของ
เว้ย เก็บสิลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาของพ่อมาเล่น เอามานี่ เอามานี่ เอามานี่ลูก
ทำไม โดนพิธีเลย
เอามานี่
เรามีถือ
น้องพี พี่ปุ๊ก
รับ คนไหนครับคนไหนครับ
เอามาเก็บ
แล้วพี่
นี่ใส่ไว้นี่
เอ้าทำไมหนูไม่ได้อย่างนี้สิลูกอันนี้เอกสารสำคัญนะลูก
ไว้เธอไว้ทำอะไร
บัตรประชาชนไงลูกถ้าหนูไม่มีหนู อันนี้เลยนะโดน
ช่วงนี้ยุงเยอะระวังนะคะครับ Anya สวยมากมีคนชมนะ Anya คุณแหม่มมัทุราส่งมา50 ดวงครับ นะครับ
และไอ้บัตรนี่เธอไว้ไหน
ก็เก็บเสียบไว้ก่อน
โอ้มันหนาเหลือเกิน
ยังไม่ต้องเสียบเข้าไปเอาไว้ข้างนอกไม่ต้องเสียบ พรุ่งนี้น้องไปขายด้วยไหมที่พระราม 9ไปชิมได้นะทุกคน บูธที่พระราม 9ของเราเปิด7 วัน แล้วถ้าเผื่ออยาก จะสั่งเลอเดสตินนะ แล้วอยากจะกินเลยอ่ะตอนนี้สั่งออนไลน์อ่ะมันไม่ได้นะ เพราะว่า
พระรามเก้า7 วันเหรอ
ทำไม่ทัน แต่ว่าถ้าคุณไปที่บูธอ่ะคุณสามารถซื้อแล้วก็เอาไปกินได้เลย นี่
ไม่ได้ยังไม่ได้ย้ายเข้าไป
พ่อรู้ได้ไงว่าพ่อต้องไลฟ์แบบนั้น
สโนอะไรนะครับ
พ่อรู้ได้ไงว่าพ่อต้องไลฟ์แบบนั้น
พอพ่อแจ้งข่าวให้ทุกคนรู้ไง
What's up? โอเค โอเคไปเข้าใจ
น้องพีมีอะไรอยากจะพูดกับ ใครอ่ะ
ลูกค้า
คุณลูกค้าไหม คุณลูกค้าเรือเดสติน ใครจะพูดอะไรไหมครับ
ฮะ
พูดว่า
ตะบี
น้องพีอย่าเล่นผ้าเดี๋ยวมันร่วงลงไปในนูโดลหนูแล้วหนูกินไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อน
ทุกคนอยากไปไดโนเวิลด์กับน้องพีไหม
ไดโนเวิลด์
เท่มาก มีเรียนไดโนเสาร์มีแต่ภูเขาไฟมีแต่ทุกอย่างเลย มีภูเขาไฟมีแต่ภูเขาไฟ ภูเขาไฟ
ครับ ทำรสแอปเปิลด้วยค่ะหนูกัดทำรสแอปเปิล
น้องพี จะเอาอะไรคะ น้องพีขอสปาเกตตี้หน่อยได้ไหม
เยอะเยอะ
น้องพีแชร์ได้ไหม
เอาไปเยอะ เท่าที่จะกินได้เลย
นี่เขาบอกอ่ะ
นะคะ กินข้าวก่อนมาลูกอะ โอเคอ่ะ
ช่วงนี้ไปไหนพยายามใส่แมสนะคะคนไข้ที่โรงพยาบาลแม่มาด้วยโควิดเยอะมากค่ะ
เอาเยอะได้แค่ไหนเลย
คุณแกงส้มบอก
เอาเยอะมากเลยนะ
เอาแค่นี้ได้ไหม
ได้สิ เอาเยอะเท่าที่จะกินได้
ขอบคุณค่ะ โอ้โห เอาอีกหน่อยได้ไหม
ได้
กว่าคือไม่ใช่ตรงอ่ะค่ะกว่าไม่เกินครึ่งค่ะนี่เห็นไหม อาบีมอ่านแชทหนูหน่อยค่ะหนูอายุเท่าไหร่ <laughs> ธีราพรคุณธีราพรบอกไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ มีออกบูธที่ไหนมีออกที่เซ็นทรัลพระราม 9ครับผม
3 วันเองไม่ใช่หรอ
น่ารักทุกวันเลยขอบคุณนะคะที่ไลฟ์หนูดูคลิปเก่าๆวันละ 4-5 รอบ 4-5-6 รอบ ดูในไหนครับ
อุ้ยหกเลย
ตัดก่อน
ตัดก่อนลูก
มาให้เรามีก่อน
ย้ำหมี่ โอ้โห
โอ้โหไอวาทำไมทำหน้าอร่อยมาก วันนี้ไอวาสวยจังเลย
กินข้าวอีกครั้งหนึ่ง
ชมลูกทุกวัน 10 โมงกว่าเรื่อยๆไป จนถึง 11 โมงอ๋ออันนี้ก็คือทั้งหมดนะ โอ๊ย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 
ติดคอไหมคะ
ติดคอเหรอลูกค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว สำหรับเราคือ10 โมงไม่เกินครึ่งอันนี้คือพูดเรื่องกว่าๆนะก็ยังไงเดี๋ยวเข้าไปเชียร์ topic นี้กันได้นะใน
น้องพี่มันเยอะไปเอาหน่อยออกหน่อยนึง
TikTok Beam Oil Channel
ครึ่งหนึ่งลูกเออแค่นั้นพอนิดเดียว
ตอนนี้ทีมใครนำทีมพ่อนำ
คนนี้เขารออยู่นะ เขายังไม่ได้กินเลย
กล้าแล้วเอากล้า
เห
กินข้าวด้วย
น้องพี่เอรอก่อนรอก่อนน้องยังเคี้ยวไม่เสร็จลูก
เครื่องบินมาแล้วนี่เครื่องบินมาแล้วนะ
Anya กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนนิดนึง
คำว่ากว่าคือคำตอบที่ตอบแบบคร่าวๆคำว่านิดๆหรือปลายๆเป็นการระบุที่ลงลึกไปอีกระดับค่ะ
กินข้าวคำหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้กิน
คุณชนทิกาส่งมา25แต่ว่าพอไปถาม Chat GPT อ่ะเขาเข้าใจแบบเดียวกับบิมนะ
เอาไหมกินไหมอุด้ง
เหรอ
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
คุณพี่แพรบอก8008
โอ้เก่งจังเลย
8เท่ากับ3 80 380
อัญญากินด้วยลูก
ตามมาแล้วถ้าเผื่อแบบโดนกินก็อย่ามาโทษกัน
อ่ะเราให้ Anya เราให้ Anya น้องพี่เราให้ Anya ดู
Anya กินไหม
เดี๋ยว
อ้าว
Anya ชอบเลขอะไรคะ
ให้น้องดูให้น้องดู
ไหนบอกเลขพ่อซีตัวหนึ่ง
ให้น้องดิให้น้อง Anya ก่อน นั่นน่ะน้องอยากกินน้อง Anya อยากกิน
ให้ Anya หน่อยให้ Anya หน่อย
หกแล้ว
เก่ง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 
คุณแก้วกันดาส่งมา500ดวง
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยกินข้าวด้วย ไป
Anya คนน่ารักบอกรักพี่แก้วหน่อยได้ไหม
ป้าปุ๊กบอกสิบอกรักพี่แก้วสิ
บอกรักพี่แก้วหน่อยสิ Anya บอกรักพี่แก้วหน่อยได้ไหมลูก
เรียกพี่แก้วก่อนพี่แก้ว พี่แก้ว
ไอ้ว่าได้กินหนึ่งอัน
Anya เขายังเคี้ยวอยู่เลยลูกเอ้ย Aiwa เขาเคี้ยวอยู่เลย
ไม่แล้ว Aiwa ก็แบบเคี้ยวแบบอันนี้หนูเอานี้หนูเอานี้ก่อน
ไม่ได้
Anya ชอบกินเหมือนพี่พีเลยนะ
ไหน Anya เรียกพี่แก้วสิพี่แก้ว
พี่แก้วยัง
พี่แก้วก่อนพี่แก้ว
อดกิน
โหหนูยังไม่ถึงเลย
เชียว
ฮะ
เจ็บหัวเมื่อกี้
ก็เจ็บไงหนูอย่าแดงสิลูก
เย้ Aiwa ได้กินไปหนึ่งอันแล้ว
เห็นไหมล่ะ
คุณสาสีทรส่งมา99 ดวงขอบคุณครับผม
Anya ก็ต้องกินเร็วๆ Anya ต้องกินเร็วๆลูก
หมดแล้วนะ
เออมาเร็วๆๆอ่ะหนูป้อนหนูป้อนหนูป้อน
หมดแล้ว
กินข้าวก่อน
ให้ Aiwa ให้ Anya ให้ Anya
ให้ Aiwa ได้วาเขาจะกินให้
ให้ Anya Anya ไม่กินเลย Aiwa กินอย่างเดียวเลยวันนี้ โอ้โห
โชว์โชว์ต้อง
เธอนี่นะ
โชว์
ฮะ อันนี้ก่อนลูก ไหนไหนเดี๋ยวเจ็บ อ่ะให้น้องให้น้องให้น้อง Anya
น้องก็หิวข้าวแล้วเอาให้น้องกิน
แถวรู้แล้ว
ฮะ
ให้น้องกินก่อนน้องหิวข้าวแล้วลูก
ให้ Anya หน่อยก่อนลูก เก่งมากเอาข้าวให้น้องด้วยต้องกินข้าวด้วยกับน้อง
โอเคเลยเราพี่
Anya บอกดิ Anya ต้องกินข้าวด้วย
จะต้องกินข้าวอ่ะ ไม่ได้
เร็วเร็ว เร็ว
ไม่ได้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 
เอาอะไร
คุณณัฐินีส่งมา 50 ดวง
อย่านะ เดี๋ยวน้องพีเดี๋ยวพี่น้องพี เหนื่อยไหมเนี่ย เห็นไหมเลี้ยงหนูว่ามันยากนะ
พ่อมาแถวพระราม2หรือพระราม3หน่อย
ตา
อ๋อ
พอแล้วไม่ได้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 
ตรงไหนคนเยอะกว่าพระราม2หรือพระราม3ไหนแนะนำหน่อยสิ
น้องแกล้งน้องแกล้งน้องพี เอ๊ะ
ไม่มีบูธที่เซ็นทรัลพัทยาเหรอ
เร็วกินข้าวก่อน
ตอนนี้อาจจะยัง
มาปากก่อนเร็ว
โอ้ยกินแล้วพี่ทำไม
ตอนนี้ดูกัดพี่บีมดังมากอร่อยมากด้วยค่ะขอบคุณครับอย่าลืมไปสั่งกินกันนะ
พี่ไม่ป้อนเลยอ่ะ
เอา
ไม่ได้
กินด้วย
พี่เป็นคนป้อน
หมดแล้วเห็นไหม
โอ้ยเรา
จะไปเติม
เดี๋ยวจะโบทำให้
พี่ฟ้าขอ
ภาพ Aiwa ปล่อยผมเหมือนมาตาลาดาเลย
แล้วพี่อิ่มแล้วเหรอเนี่ย
เออใช่จะหมดแล้ว
พี่ไม่กินเหรอทำไมไม่กินอ่ะพอแล้วให้น้องหนูก็กินบ้างก็ได้
พิธี
ใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดอะไรยังไม่หมดเลยเรา
พี่ทำอะไรอยู่
ใกล้จะหมดแล้ว
กินข้าวเหรอ กินข้าวเหรอครับอุ้ยโทษโทษโทษ
ใกล้จะหมดแล้ว
หมดอะไรไม่หมดเลย
อยากให้มาขายเซ็นทรัลบางนาค่ะ มันจะใกล้บ้านเกินไปแล้วป่ะ
น่ะน่ะน่ะ
พิธี
ข้าวได้เสีย
มีแต่คนอยากได้เลขของ Anya
ไป Anya เรียกพี่แก้วก่อน พี่แก้ว
เดี๋ยวพิธี
พี่แก้วเรียกดิ
ความสงบของบ้านหลังนี้ก็คือรวมอยู่ที่ ผู้ชายคนนี้เท่านั้น
โด
ขอพิกัดบูธพรุ่งนี้หน่อยเฮ้ยมันชั้น6หรือชั้น1นะ พรุ่งนี้รู้ป่ะ มาเช็คหน่อยสิแต่อยู่ที่เซ็นทรัล
พระรามเก้า
พระราม9
เข้าเพจเดอเรสตินก็ได้นะทุกคน
เช็คได้นะที่เพจเลอเดสติน
ชั้นหนึ่งครับ
ชั้น1ครับชั้น1
ทุกคนกดไลค์เพจเลอเรสตินยัง กดไลค์เพจเลอเรสตินด้วยนะ จะได้ไม่พลาดนะจะได้ไม่พลาด
อย่าแกล้งน้องสิ
แล้วมันไม่แตก
พี่พีทำใหม่ทำใหม่ ทำยังไงให้น้องไม่ร้องอู้
โอ้โหช่วยเลี้ยงน้องกันใหญ่เลยนะ
เอาละเราสบายละ
Here comes the water, boom, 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 boom. Here comes the Bigfoot.
มีคนบอกว่าพระรามสองคนเยอะแต่บ้านอยู่พระรามสามมาพระรามสามดีกว่า
Here comes the
ช่วยคิดถึง
big.
การทำกำไรของ <laughs> ร้านขนมพี่ด้วย
พระรามสอง
Here comes the aeroplane. จอด
ค่ะค่ะ
Here comes the rocket.
พรุ่งนี้ชั้นหนึ่งค่ะ
จอด
อ้วนไม่ชอบกินข้าวลองเหยาะซอสแม็กกี้ให้หน่อยได้ไหมเอ้ยบ้านเราก็มีนะแม็กกี้นะ
กะเพราไหม
Here comes the aeroplane.
โอ้
จอด
พี่น้องพี พี่พีเก่งนะเนี่ยดูแลน้องได้แบบนี้
Here comes the aeroplane. จอด
เมี่ยวจอดเลยเหรอ
มีคนบอกว่าให้ไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
จอด หมดแล้ว
พ่อสองสาวนอนห้องเดียวกับพี่ๆหรือยังเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองดูตอนช่วงที่เขาปิดเทอม
ข้าวให้น้องด้วยได้ไหม
พี่ฟ้ายิ้มเลย
หมดแล้วอ่ะ
คุณแฮรินบอกว่าพรุ่งนี้จะรวยแล้วนะคะแต่ว่าเลขอะไรดีเฮ้ย
หมดแล้ว
พี่พีเขาตอบไปแล้ว มีอยู่ในจานของพี่พีไงพี่พีจะแบ่งน้องอีกป่ะ
กินข้าวก่อนลูก โอ้เป็นไงแบบพี่
มีให้น้องเยอะๆได้ไหม
ได้สิแต่หนูต้องตัดด้วยนะไม่ใช่เอาอันใหญ่ๆ
กินไข่ก่อนกินไข่พิธีป้อนไข่ก่อนบอกสิพิธียังกินข้าวกับไข่เลย
จริงๆสองคนนี้ชอบกินไข่ต้มนะ
แค่ที่พูดตั้งได้
ตะกี้เพิ่งเจอพ่อมามีนะโบที่เซ็นทรัลนี่นา
สปาเกตตี้อยู่
กินข้าวไหน
สปาเกตตี้อยู่ในจานแล้วเดี๋ยวป้อนนะอัญญาหน่อย
บางนา กินเหรอ
ข้าวกันยังก็รอนั่นรอ
ไม่ได้ป้อนไม่ได้ป้อนให้
พี่ฟ้าให้พี่ทีเขาป้อนหน่อยสิ
แล้วจะแหลกข้าว
อ้าว Anya เป็นไรลูก
อยากกินสปาเกตตี้อย่างเดียว
กินอย่างอื่นด้วย ถ้ากินแล้วเดี๋ยวพ่อให้เล่นอันนี้กินแล้วพ่อให้เล่นอันนี้
ไหนไม่เห็นมีหนมให้กูเลย
เย็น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 
พี่ดี
อ่ะไหม
พี่ดี
สปาเกตตี้มาแล้วสปาเกตตี้
เอาเช้า
พี่ว่า Anya ต้อง
Anya ไม่กิน
เหี่ยเขาจะเหมียวเหมียวไม่จัด
อุ้ย
เหี่ยคำจะเช่
วาย
แต่ก็ที่
สงสัยต้องเอาอะไรเอาที่กันเปื้อนอ่ะ เนี่ย
น้องพีน้ำมันเยอะไปลูกเอ้ยไม่ต้องใส่น้ำ
เผื่อความแดดนะอุ้ย
พี่เสียใจแล้วพี่ว่าไม่กิน
เมกะบางนาค่ะเมกะบางนาดี
เดี๋ยวเขาไม่มีกระดวง
แต่ยังไม่มีใครติดต่อมาสิ ปัญหา เวสเกตบางใหญ่ไหมคะ อยู่สุพรรณ
เป็นท่าเกต
คนเดินเยอะไหมได้ข่าวว่าคนเดินเยอะ
ใช่ใช่ เจ
ไม่มีใครกินข้าวเลยอ่ะ
พี่กินข้าวครับ
ไม่มีใครกินข้าวเลย
พี่ต้องสู้ ไหนอะอุด้งอะเอาให้น้องสิ
ไม่มีใครกินข้าวเลย
หมดแล้วเหรออุด้งของป่าต้องมากิน
อุด้งนี้ยังไม่หมดเลยไม่มีใครกินข้าวเลยอ่ะ
เซ็นปิ่นรีโนเวทอยู่ค่ะ
ก็น้องเขาเห็นอุด้งแล้วเหมือนน้องพีถ้าน้องพี
พรุ่งนี้เซ็น
เห็นข้าว
เก้ากี่โมงพรุ่งนี้ไม่ได้ไปนะแต่ว่าไปซื้อได้ เขาเปิดวันพรุ่งนี้
มาอาปากรอยิ้ม
อาปากนานมาก
อะไร ไอวา
ไอ้บ้าปล่อยกัน สุดๆหน้าสุดๆ
เดี๋ยวด้วย สรุปว่าข้าวไม่กินเลยไม่เดิน
เอ้ยเราสูงไปเราเหลือหกเลยเนาะ เหมือนที่เราเรียน
ข้าวไม่เดิน
เวสเกตคนเยอะมากค่ะน่าสนใจแล้ว
ระวังหัวขาถึง
ข้าวไม่เดินเลย
พิธีเล่นอะไรอยู่คนเดียวลูก
เล่นอะไร
เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะอันนี้ก็น่าไปนะเซ็นทรัลลาดพร้าว
เอาปกติ
ระวังนี้เรา
ปกติปกติ
ไม่สามารถโหลดได้เลย
เรื่องปกติ
นั่ง
ปกติ
เออไม่รู้ใคร
หมดแล้ว หมดแล้ว หมด
หมดแล้วลูก หมดแล้วก็คือหมดแล้วไง หมดแล้วก็คือหมดลูก
ฟิวเจอร์รังสิตอันนี้ก็คนเยอะนะครับ
เติมน้ำให้น้องพีได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับอ่ะใครจะเติมให้นะโบครับบอกนะโบพูดเพราะๆน้ำใครครับ
กินน้ำแล้วครับ
น้ำพ่อเหรอ
หมดแล้วลูกอะ
ไม่ฉี่อ๋ออยากกินน้ำซุปใช่ไหม
ไม่เอาลูกเดี๋ยวน้องเลอะเลอะ
เดี๋ยวจะไปเติมน้ำซุปให้
เดี๋ยวน้องเลอะน้องพี
อยากให้มาจัดบูธฟิวเจอร์รังสิต เดี๋ยวรอดูนะ
กลัวน้ำท่วม
รังสิตน้ำท่วมเหรอเดอะมอลล์งามก็ได้ค่ะพ่อ
โอ้ท่วมพักเลยรังสิต
เดอะมอลล์งามวงวานดีไหม
รังสิต
งามวงวานกับบางกะปิอันไหนแนะนำอันไหน
บางกะปิคนเยอะกว่าไหมไม่รู้อะ
ปกติสั่งทางออนไลน์ตลอดถ้ามาเวสเกตเตรียมไปซื้อตุนเลยค่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไลฟ์กันประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ไปดูหม่ามีกับ คุณย่า ไลฟ์ได้นะ
ที่ออยที่สตอรี่
ใช่ออยซิสตอรี่ไปดูได้ตอนนี้เขาไลฟ์กันอยู่ บ้านเราก็เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วโอ้โอ้โอ้
ทำอะไรครับ
น่ารัก
พอแล้วลูก
อีกอันหนึ่งเอาไว้ให้ยากินก่อน
ออยซีสตอรี่นะทุกคน
เอาให้ยากินหน่อย
ขอยาโอเคอัญญาอัญญา
พี่ชายเราก็จัดการให้
โอ้
โอ้ พี่ชายมาแบ่งให้เลยเหรอ
เดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่ง
เอาน้ำซุปให้น้อง
อยากเอานี้เอาไปเลย เย่เนี่ย
แนะนำแฟชั่นค่ะก็ไปมาแล้วไงแฟชั่นยอดดีนะแฟชั่นยอดดี
แล้วก็เอาคือ
น้องพีเรียกชื่อพี่ไอหน่อยได้ไหมน้องพี
พี่ไอ
พี่ไอขอบคุณครับ
น้องพีพอแล้วลูกไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันล้น
ไม่รู้หรอก
พีพอแล้ว เดี๋ยวเลอะน้องพอแล้วลูก
บางกะปิมีคนบอกบางกะปิบางกะปิบางกะปิ
แฮปปี้นะ
happy นะ
เดี๋ยวพี่เล่น
โอเคอ่ะเราไลฟ์กันประมาณนี้เดี๋ยวไปแล้วนะครับ
Anya บ๊ายบายพี่หน่อยเนาะ
เจอกัน
โอ้บายบายค่ะ
Anya บ๊ายบายพี่ก่อนเลย
นี่
Anya บ๊ายบาย
พ่อ bye bye พ่อหน่อย bye bye
บ๊ายบายพ่อเลย Anya บ๊ายบายพ่อ
Anya bye bye พ่อหน่อย bye bye ค่ะ
พ่อไปไหน
น้องพีบ๊ายบาย
พ่อจะปิดไลฟ์ละน้องพี bye bye
บ๊ายบายเขาไม่เป็นคนกด
โอเค อ่ะให้น้องพีบอกว่า bye bye ครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกันนะทุกคน
เจอกันนะทุกคน
ให้พี่ธีด้วยพี่ธี bye bye ครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกันนะทุกคน
เจอกันนั้นนะ
<laughs> อ่ะกดตรงนี้ลูก
เจอกันวันหลังนะคะบ๊ายบาย
กด finish